สวัสดีค่ะ พบกับแอดฝ้ายอีกคือเก่านะคะ มื้อนี้นะคะ แอดฝ้ายสิพาพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะคะ ไปเบิ่งว่า หน้าอาหารแบบใดของด้วงนะคะ ที่ว่าอาหารเบิด และก็หน้าอาหารแบบใดที่ยังว่าด้วงยังอยู่ได้นะคะ แล้วก็ที่ว่าอาหารเบิดส่ำใดจั่งสิเติมได้นะคะ ก่อนสิเติมอาหารด้วงต้องเฮ็ดอิหยังแหน่ เฮ็ดแบบใดก่อน ไปเฮ็ดพร้อมๆ กันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งด้วงที่อาหารยังพอมีเหลืออยู่นะคะ หน้าอาหารของเขาก็สิเป็นประมาณนี้เนาะ ตัวนี้ก็คืออาหารเขายังเหลืออยู่ ยังบ่เป็นสีดำนะคะ อันนี้ก็คืออีกจักมื้อสองมื้อค่อยเติมก็ได้เนาะ อันนี้เป็นด้วง 30 มื้อค่ะ ซึ่งคัดไซส์มาแล้ว ตัวนี้สิเป็นการขุนเติมอาหารรอบที่ 3 ค่ะ ตัวนี้อีกจักสองสามมื้อเนาะค่ะ จั่งเติม ส่วนตัวใดนะคะ ที่สิเป็นอาหารที่เบิดแล้ว ที่เฮาต้องเติมนะคะ ไปเบิ่งพร้อมๆ กันเลยเนาะ ตัวนี้ค่ะ หน้าอาหารเบิดแล้ว แล้วก็เวลาที่เฮาจกลงไปข้างใต้นะคะ มันก็สิเป็นขี้ดินเบิดเลยค่ะ เฮาก็ควัดเอาหน้าอาหารเก่าออกเนาะค่ะ คลิปนี้เนาะ สิเป็นคลิปที่แบบว่า สอนเบิ่งหน้าอาหารนะคะ บ่แม่นสอนดอก ก็คือแบ่งปันพี่น้องสู่คนนะคะ เบิ่งหน้าอาหารเนาะ ว่าแบบใดที่ฝ้ายเติมนะคะ กะเอาเศษไอ้พวกเศษอาหารเก่านี่ค่ะออก ให้มันเหลืออยู่ประมาณเศษ 1 ส่วน 4 ของกะละมังอะค่ะ เพื่อที่สิเอาไว้เวลาเติมอาหารแล้ว ให้เขาบ่น็อกอาหารเนาะค่ะ ให้เขายังได้กินอาหารเก่าอยู่ ตัวนี้สิเป็นด้วงที่คัดไซส์แล้วนะคะ เป็นรุ่นกลาง ด้วงล็อตหนึ่ง ฝ้ายสิคัดไซส์อยู่สามไซส์นะคะ เป็นเล็กกลางใหญ่เนาะ ตัวนี้สิเป็นรุ่นกลางค่ะ อาหารเบิดแล้วค่ะ อันนี้ก็สิเป็นการเฮ็ดให้พี่น้องสู่คนเบิ่งเนาะค่ะ ว่าไอ้ตัวอาหารเบิดแล้ว เฮาควรที่สิเฮ็ดจั่งใดเนาะ ในวิธีของฝ้ายนะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้เขาลอกคราบค่ะ อีกบ่นานก็คงสิตายค่ะ ตัวนี้ เพราะว่าเขาบ่แข็งแรง นะคะ กะสิเหลือไว้แค่นี้เนาะค่ะเนาะ แล้วกะคลิปต่อไปสิเป็นคลิปการสอนผสมอาหารรอบขุนนะคะ แล้วกะสิเป็นการเอาด้วงตัวนี้ลงไปขุน ว่าสิขุนจั่งใดนะคะ ฝ้ายสิเฮ็ดให้คลิปมันบ่ยาวเนาะ กะฝากทุกคนติดตามคลิปต่อไปนะคะ ว่าฝ้ายสิเฮ็ดจั่งใดนะ ฝากให้กำลังใจแหน่เด้อจ้า